นี่มานั่งพี่
อย่างไหนก็กิน
นี่ครับ
ยาสมนั่งก็ได้แต่เจ้า
เบิดแล้วหนูนี่เดี๋ยวจะต้มส้มอย่างเดียว
เอานี่ถึงบรรยากาศการกินแล้วครับตอนนี้
เขาจะเอาฝัก
มานั่งพี่หัวโซกันแล้วครับเดี๋ยวนี้
เขาจะเอาฝัก
โสกันว่าไม่ดีเลยครับ
เนี่ยเขาต้มหมูเนี่ย
ให้เกียรติได้เพิ่น
โจกตากันแล้วครับ
เปเปเปไอชิมนะ
แต่ว่าว่านี่
เว้ย
โจ๊กสินะครับโจ๊กตากันเพื่อนโจ๊กตาแล้วครับ
มันแซ่บไหม
นี่ครับก้อยหนูเทียแรก
แซ่บยังไงกินผู้เดียวได้เนี่ย
พอคั่วคันเทพคือน้องปียังว่าแซ่บครับ ผมดีใจอยู่
แซ่บ
น้องปีเล่
เพราะว่ามิแม่นแต่ก่อนมีแต่น้องเอาไปสู้กินมื้อนี้เลยนำเสนอแหน่หน่อยแต่ก็กาปรึกษากันล่ะว่าอันพอดีบ่พอดีแน่จังซี่นะ
แซ่บอยู่ครับ
แม่น
ครับ
นี่ครับเที่ยแรกบวกเลยสูตรน้ำ
ตอนรับครับผม
นี่ที่เรียกก็เคยกินนี่แหละ
มนต์ครับ
แต่เมื่อ
แมนครับ
ครับมันคนละเพื่อนบ้านครับ
กี้ผมกินเบิดแล้ว ก้อยข้าวปุ้น
แล้วก็มีหนึ่งหนูครับบ่ก่อน
กินผู้เดียวเลยแซ่บอีหลีครับ
ก่อนกินเขาวต้องแบบนี้นะครับนี่ก่อนกินเขาวนี่
อันนี้ ฝีมือของพี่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 ครับ
ชมชม
ครับผมชิมแล้วครับแซ่บอีหลีครับ
หันหน้านี้นะโอ้ยเหลี่ยมตาหันหน้านี้หน่อยนะ
อ้อของ
เบียร์เบิ้ลหาขวดแล้วผู้เดียว
โอ้ยใส่หมวกกันน็อกให้อยู่
ร้อยสามสิบบริจาคนะครับ
แก้วแม่
แมนครับผม เมื่อกี้ผมผมกินเบิดแล้ว
เปื้อมึงถอย ผมบ่พ่อแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดให้มึง
แซ่บอีหลีผมล่ำมาเลยวะ
ผมถุงออกมาโลด
ใบเออเออ
มึงหิวเหรอ
อืมหิวเข่าวเลย
คือมึงเรียนในกูบ่
ใส่
หิวเข่าวเหรอ
ยับมาให้น้องเขาขอ
บ่อันนี้นี่ครับก้อยอันเดียวกันละ
ยำมายำมา
สิ่งที่ภาคภูมิใจมากก็คือได้มาร่วมเก็บบรรยากาศ
ยัง ไทยยังก่อน
เบอร์เบอร์ตัวเบอร์เบอร์ไอ้ชิมก่อนไอ้เดี๋ยวไอ้ทายอยู่อืม
กับพี่ๆนะครับ
โอ้ยเตรียมผักให้เพิ่นแหน่คำใหญ่
ว่าดีน้องชายผมนะครับ
บ้านเนี่ยบอกให้ให้พี่หัวสักวัน
มา
นี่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 ลอง
นั่นล่ะ
บอบอ
เบิ่งผักกันนี่กันนะ
หมอหมู
เขาเขาเสียแค่เส้นเรื่องอะตัวพ่อ
เพื่อนแนะนำมา
ผักจังไหนก็หยิบกินอันใหญ่นักเลยอะ
ก้อยหนูต้องกินครับยอด
กูเป็นบ่
ยอดมากกว่า
เอาไปโซ่บ่ครับนี่
โอ้ย
วันงัวรถเนาะ
นายกลัว
วันงัวเนาะ
โอ้น่าอร่อยครับ
ฮะ เปลี่ยนไหมได้บ่
เอามาเขือยังยังยังเอาได้กัดอยู่ครับกับเขือน่ะ
อ่าบ่ต้องมั่วได้บ่เป็นอันอื่นได้บ่
เอาเคยว่าครับ
โอ้มันหน่วยแก่โพดเอาหน่วยอ่อนแน่พี่พี่
หน่วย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  พี่ พี่
เออ
ต้องรุ่นพี่
เอาละ
เนี่ย
แล้วแล้วแล้วปรุงเอง
เอาละ
มันคือมันมีแต่คนหักกูแต่ว่าย่ำเหรอ
พักหนอกพักหนอก
มันอยากร้อง
โอ้ย
ผมจะอ่อนย้ำเจ้ากินผัก
พักหนอกพักหนอกเดี๋ยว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 
โอ้ยผักงอก
เดี๋ยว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 
ใส่ผักนอกเลย
พักเวท
ผักแวน
เขาเอิ้นผักแวน
พักแวนพักแวน
บ้าน้องเขาเสียเมียปลูกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
เขาทำได้นะคะเขาทำได้บ่แม่นเขาให้กิน
บ่ เพื่อนเอาเอามาจากหน่อยนะเพื่อนเขาจะชิมต่ำหุ่งก็เหมือนเขาต่ำทั่ว
งั้นเอาบ่อันนี้ลองเสียมต่ำทั่วน้องเปียวครับ
กันเขาต้องหาห่างมันออกกันเพื่อน
ทำตัว
แมน
อยากให้เราเลยเราเลย
โอ้เพื่อนมันออกแล้ว
ไปสวรรค์เจ้ากินผักนี่ล่ะ
เพื่อนมันออกแล้ว
บางเช่น
เราเลยเออเดี๋ยวละไปดำคนนั่นสินะ
แต่ธรรมดาเอากินกับป่นกบ
แม่น
เพื่อน
แมนกับ
พวกคน
งานของ
อัน
ได้อีกเอา
คุณหมอ
จุ่มหน่อไม้กับพวก
ต้นกบป่าป้อนแห่งดีนะ
เนื้อปนป่าแม่นเละเข้ากันที่สุด
อยาก
จักเนี่ย
มีมือเดียวครับเลยเอามาแอบแทนติ๊บของหน่อย
ว่าไม่ขอยจะขอไปรวด
บ่เงืดเจ้าอีสาเขาว่า
ลูกน้องผมทุบเม็ด
เออ
เอาเป็น
จะเก่าเนี่ย
อยากให้มาป้อน
อย่าง
ซอยครับ
เข้าไปตลาดลุง
ฟังดีว่าซั่น
จะว่าได้ซอยบก
เจริญน่ะ
โอ้ย
กอก
เดี๋ยวเบิ่งขันเทพก่อน เดี๋ยวเบิ่งสิบสามเมษายนครับ เดะๆ
ไว้หาตลาดตลาดต่อดอกเจ้าเคย
อาม
กล้องกูมึงกับว่าสนใจเนาะโอ้ป่อนหมูครับ
เอาด้วย ยังก็ยังหาก็จะเป็นหน้าเนี่ย
โอ้ป่อนหมูโอ้โทษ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 บ่รู้เออ
งานร้านทองก็ได้ฮะเราจริงเสีย
มันเหลียครับนี่นี่หลาย ลองลองลอง
ครับ
แต่ว่ากันมีเมนูมาเสนอเนาะ
ลองมันกันนะเฮาอะ
นี่ครับต้องต้องขอบคุณปลาแดกกันแซ่บเนาะเรียบร้อยแบบนี้เนี่ย
โอเค
คือเข้มมาแขกโอ้ย
การเบิดบ่
แมน
เจ้าคือเฮ็ดจังสันเออ
ได้ปะ
ได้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 เต็มเต็ม
ได้ได้ได้คือเก่า เต็ม
ปึ๊ด
โอ้ยเจ้าต้องเฮ็ดให้มันละของมาหอดกินได้
ม้วนม้วนหางม้วนหาง
สดงดงาม
จังไร
โอ้
พักแว่น
น้ำอยู่บ่ขอน้ำอยู่บ่
หมอครับบอ
บ่
พูดเราแสบเลยแต่มันเผ็ดความมันถึงไก่ดี
เอื้อนกับเพชรจ้าจันเนาะ
จะว่าในงานศพ
ถ้ากินเขาจะเห็นแบบพริกลงในเขาด้วยครับ
สวรรค์ย่างเดียวล่ะ กินผัก
ฮะอีกแล้ว
โอ้มัก
ที่ตลาด
มักเจ้ากินผัก
แม่น
มาหากล่อง
บ่ใช่
ปึ๊ด
เจ้ากินผักเป็นตะแซ่บผักอีหลี
แม่นว่าเจ็ดปีบ่ใช่
มาแล้วงวดนี้
นี่ครับ
ผักเมกนี่เจ้ากินเป็นดำโอ้วานเบิดตัวพุ่นละ
เดี๋ยว นี่ครับตู่พุ่มที่มาหาสออีกคนหนึ่งนะครับ
มือลาปานนะ
เออเป็นตะสวรรค์เจ้ากินผักข่อยมักอีหลีกินผัก
เดี๋ยวสิแนะนำที่มาหาสอให้รู้จักมือหน่อยครับนี่ครับ
มันทีมเก่ารถ
13 เมษาอันนี้ตู่พุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงก็ไปไล่เดี๋ยว
โอเคบอกให้ครบ
ครับตาเหลียบก่อน
น้องเป
เอาไปกินมันก็ได้
ลืมแป้งครับ
อ่าแล้วก็น้องปุ๋ย อันนี้คือหลานครับอีตัวครับผมคือน้องเบ้นน้องเบ้น
ยานั่น
เดี๋ยวเบียนเด้ๆกันนะ
เออฟัง
เด้ๆกันนะ
อันนี้คือเป็นญาติกันมา
ผมวันนี้ภาคภูมิใจมากได้มาร่วมวงกับพี่ๆหรือว่าผมเป็น
อีกแล้วมาอีกแล้ววันนี้
พอแล้ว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 
บอบอน้องเขาเออ
เอาสโลแกนนึง
ใจมาก
ตาม
พี่ๆที่มา
ตามที่เห็นมา
ชวนกินบรรยากาศ
แล้วก็พี่พีชพี่สั้นโอเคครับ อันนี้คือแขกผมว่าเยือน แต่ว่าขาดอีกผู้หนึงก็คือพันหอยเนาะขาดทบ้านหอยก็คือครบแล้วมีปุ๋ยสงกรารเปเล่แล้วก็ตูพุ่มครบทีมครับ
ก็เป็นตาญาติในค่ำนี่
เดี๋ยวขออันโอ้บริซิมเลยเดี๋ยวครับนี่ครับก้อยก้อยก้อยหนูนี่ต้องกินกับประกอบ
ยังมึงสั่นหัวยังเหมือนที่
สุดยอด
บ่ายว่าเลยเลยกล่องเลย
ยังกูตีก่อนกับปั้นนะ
เยียบร้อยไปที่นี่
ผมนี่
ทุกเมนูเป็นอะไรที่อร่อยมากเพราะได้มาร่วมกินบรรยากาศด้วย
ครับผม
ภาคภูมิใจมากครับได้มา
ต้องมีเมนูแปลกๆเนี่ยสำหรับ
มาร่วมกับ
นี่แม่รอก็ไปเชียงใหม่
โอ้ยเหลียวเลยเหลียวรถ
ผู้นี้
อวยเลยอวย
ไหลเดียวมันหนักมันหนักมันถูกอะไร
จึ๊ดหนัก
นี่พัก
จอใหญ่
เด้ๆๆเลย
ผักแว่น
มึงเห็นที่กูดีเลยว่า
ตัวกับพูดพี่
บละ
พี่เพชรมีก้อยข้าวปุ้นนะครับ
ค่ะ
แซ่บพี่ผมกินแล้วบ่ถ้วยนึงครับ
ยาญาติ
หนาครับสีหนาก็เป็น
เพื่อน
อันนี้
ส่วนในของ
เอาซอมนี่บ่เอาซอมนี่บ่เยอะ
จริงจริงใจครับจริงใจจริงใจ
ดูเอามาสิ
หมอเขาต้องกินมือเลยเปเขาต้องกินมือครับ
เกี่ยวธรรมศาสตร์
แมน
บ่อืดหรอบ่
มันสิเบิด
บ่เบิดครับบ่เบิด
นี่ล่ะสวรรค์มันกินครับไงล่ะ
แขนซะเนาะ
โอ้
โทรศัพท์ถ่ายได้หนึ่งหนึ่งหกเก้านะ
เถียมันแคน
เออเพียนแขน
เอา
ปึ๊ด
มึงเตรียมน้ำเลยบ่
เตรียมจะรูปหลัง
ไปกับแก้วน้ำมาให้เลย
แล้วครับ
ไม่อยู่หรอก
Luk Esan บอกว่าเด็กๆก่อน
เฮ้ยเด้เด้เด้
ผ่านปะ
สุดยอดมากแซ่บมาก
สุดยอดครับเมนู
ผ่านแห้งผ่าน
บอกว่าเมนูใดก็อร่อยทุกเมนู
ขอบคุณ
สั้นดิมาที่นี่
พี่ท่านเด้เด้หน่อยท่านเด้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 
เดี๋ยวไปเฮ็ดด้วยเยี่ยมคือเก่าครับผม
ปลาแดกต้องขอบคุณปลาแดกแซ่บนัวนะครับเฮ็ดหยังก็แซ่บครับ
คนละจุดขายคนละจุดขาย
เนี่ยมันเอกลักษณ์เพิ่น
แซ่บอีหลีเปอืม
มึงกินนอนได้บ่ล่ะมื้อนี้
แมนมันประแดกมันนัวไง
เสียบเลยบัดที่เดียวเพื่อน
ต้องขอบคุณประแดกแซ่บนัวหลายครับ บอกเลยว่า
เอาโอเคครับผมผ่านแล้วครับ
แม่คุยกับผู้นกขึ้นมาดู
อยู่เถียงนาผมเองครับมือเลยผ่านครับผ่านตำบักทั่วกับรสจัด
อืมมีได้เอาขึ้นเลย
โอ้เสียดายเนาะพันหอยบ่
อืมขึ้นเลยแบบนี้
ขอบคุณอะไรครับ
เอาครับสุดท้ายครับ เดี๋ยววันที่นี่ขอจบคลิปแล้วครับ
มาที่บ้าน
เกี่ยวเขา
ก้อยหนู
เกี่ยวเขา
แทบวิลีอันนี้บอกเลยว่า
นี่นี่ผู้ใดอยาก
ผมเกี่ยวกินเกี่ยวบอม
ลองมึงอยู่ดอกครับ
ตัวซิมหล่อซิมได้กันนะตัว
ขนาดลองมึง
กินเลยค่ะ
ยังนะครับ
ครับจะได้กันนะเคยเจอกันแต่ละคลิปห้อง
เกิดมาบ่
เห็น
คืน
เปิด
ก้อยหนู
อ๋อ
ที่เขาเรียก
ครับ สวัสดีครับสบายดีครับผม
หรือว่าซุ่ม
ช่วงลุ่ม
ก้อยหนูไว้
แมน
ผมว่าเป็นเมนูฤดูต้นปี
แม่
วันนั้นได้กินหนูเลยรอบแรก
ที่เขาด
ขออนุญาตจะคำเลยครับวันนี้
ช่วงเขาเหรอเอาเลยมาตีเขาแซ่บมาก
แซ่บอีหลีเลยลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่นะครับพอวานมักได้บอกไทยอยู่นี่บักนี้แหละครับจิซิมให้กินแล้วเนี่ย
ผมมีเวลา
ลองเบิ่งแซ่บอีหลี
บรรยายบรรยากาศมากว่าที่นี่มันไข่อหย่างรสชาติเป็นแบบไหน
พูดถึงรสชาติแล้ว
อ่า
กลมกล่อมครับผม
อ่า
แม้แต่เครื่องแบบ เนื้อหนูนี่ก็มีความ
ก่อนสมองเขา
บ่เข้าเด้ มันสิบ่มัน
ไม่ไม่มีกลิ่นครับไม่มีกลิ่นคาวครับผม
ครับขึ้นนั่นแหละ
แล้วก็ส่วนผสมของผักนี่สุดยอดครับ ลงตัวมากเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากครับ
หอมมะกอก
และได้ร่วมกินบรรยากาศแบบเดิมๆนี้ถูกใจผมมากนะ
สุดยอดครับ
มาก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 
มีคนไทย
บรรยากาศที่ดี
บอกแป๊บนึงก็ให้ให้ได้อยู่
โอ้มีปลาแดกบอง
ประจำ
ลองเบิ่ง
พี่พิดแนนอีก
โอ้ยลืมบ่บ่ลืมลืมซิมหนึ่งหนูครับ ขออยากซิมหนึ่งหนูเลยเด้อ
โอ้แซ่บอีหลีมันนุ่มไหม
เมื่อแปดปีที่แล้ว
นุ่มอีหลี
ลืมลืมลืมใส่แต่ก้อยหนูโอ้ยพอแล้วครับ
ให้อายเจอละลายแล้วล่ะ
พอแล้วพอแล้วเยอะแล้วครับเยอะแล้ว
หนูขันย่ำในหนู
แต่มีน้ำจิ้มอยู่ว่ะ
ตำทั่วตำทั่ว
โอ้ย ธรรมดาต้องมีน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานในต้องการนี่
ผม
เดี๋ยวสิลอง
ผมเพชรแล้ว
บ่
เดี๋ยวสิย่ามันตัดอ้อยสิเอิ้นมา
มาหาที่ผมเลย
บรรยากาศตัดอ้อย
ก็ต้องมาหาดอกเพิ่น
ของเครื่องแกงสุดยอดเลยครับ
เด้จากได้เด้หนูมาหลายตัว
บ้าน
ในเต่ากิน
เอาเป็นเสือเอาเป็นโสใหญ่เลยสุดยอดมากครับลำล่าเลยทาเละ
เบียกง่ายเบียกง่าย
ๆโอเคครับเจอไหมคลิปหน้า
ขันง่ายผม
นี่ครับบรรยากาศตอนเริ่มซึมกันแล้วนะครับ วันนี้ เรามีข้าวจี่พันอ้อยนะครับ โดยน้องตัวนะครับหันหน้ามากันนะตัว
ครับผม
โอเคครับ นี่ครับข้าวจี่พันอ้อย สีเผากีหลักไหลยังหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังมั่วกัน เอาเสียเชียงใหม่มาโชว์นะเสียเชียงใหม่เขานะเออสุดยอดสุดยอด
ต้องไงเราเขาเพิ่นเพิ่นจะยอมใจได้
กับใจจางไปบ้านเราดีกว่า
เยี่ยมนิดนึง
ดื้อดื้อดึง
เด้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 
ดีกว่า เป็นหมาในเมืองเน่ามักงง
อันนี้ขอบคุณครับ
เขามีเมโลดี้จากโทรศัพท์นะครับ
มองฟ้าฟังเสียงกา
ผู้ใดเอาตุ้มหูถิ่มไว้นี่ โอ้ย ตุ้มหูเฮีย เออ
แรงแรงลมลม
เกลือบ่มีเด้แต่ใส่ซอสเอา
เอาใส่แต่เกลือบ่มีบ่ตัว
เลย
เกลือบ่มี
เอาบ่กีกีเพียวเลย กีเพียเลยจังเขาจำเอา
ไปกี่ก้อน
กีเลยกีเลยตัว
ไม่ไปกี่ก่อนก็ใส่
กินกับเกี๊ยวบวง
แมนเขามีตำบักทั่วอยู่อย่างโอ้มึงเห็นคือหำเจ้าของไงเนาะเขากีเนาะ
แมน
ไม่เล่า
เอาละเอาละเอา
หมอน้องเขาสิน้องเขาสินำเสนอเมนูเป็นภาษาไทยด้วยครับนี่เอาก็นะตัว
แล้ว
อ่ะวันนี้นะครับ
ก็คือแถวบ้านเราจะเรียกว่าข้าวจี่นะครับในเมืองจะเรียกว่าข้าวปิ้งครับผม
โอ้ยหลักไหลไม่บอกเมียงภาษาอีก
โอ้ยการเนี่ยว่า
เออ
น้ำหนีไหม
เด้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมาเข้าใจอยุ่งกัน เงียบเลยบัดทีนี้
มันบอกบ่ออก
แมนเดี๋ยวจิกระตุ้นน้องเขาจักหน่อยนะครับ
เอาจัน
นิ่ง
นี่ว่าพี่กระตุ้น
ขอให้น้องเขากีสุกิน
นี่คือเป็นหลักสูตรไหมครับ หลักสูตรโบราณดั้งเดิมเราก็คือ
นั่งสั่นเนี่ยไหม
ใช้ไม้ไผ่เสียบเข้าตรงกลางแล้วก็
ลำอ้อยเขาใส่ลำอ้อยตอนนี้
ครั้งนี้เราใช้ส่วนผสมคือ
อ่า
ใช้ความร้อนของถ่านไฟนะครับ เพื่อให้
เพิ่นกำลังจะสัมภาษณ์น้องเพิ่นอยู่
อ้อยภายภายในเนื้ออ้อยครับ แตกกระจาย
สิหวานออกมา
ให้ได้รสชาติไปในให้กลมกลืนไปกับข้าวนะครับผม
โอ้หลักไหลมันเอาแล้ว
คิดว่าท่านเนี่ย
โอเคโอเคดีแล้วดีแล้วไอ้ว่าหยอกก็คือ
เอาเครื่องปั่นให้เพื่อน
พี่จันเฮ็ดงานอยู่โรงงานไหน
ผู้ใดพี่สั้นผู้ใดอยู่นี่โอ้พี่สั้นก็มาตัวนี้
นั่นมันกิน
เอาครับบอกพี่ครับครับ
ครับผม
ครับ
พี่สั้น
เยี่ยมเหรอพี่เยี่ยมเหรอ
วันจริงเสียครับ
ฮอดคิวไอ้เขาหรอบ่นี่โอ้ยบ่ฮอดจักเทียแหม
กินแล้วกินแล้ว
ตู้ส่งไปตู้
เฮ็ดไทยหน้าแล้วผมจะไป
เอาแก้วมาล่ะแม่ เจกินย่ำได้
เดี๋ยวเราปิดหน้าผากไปก่อนโอ้โหเหลี่ยมตา
อุ้ย
โอ้ย
พอเที่ยวเลยจัดไป
ที่ล็อกคิวไว้ให้
นี่ครับเขามีอันปลาหมึกแห้งมาไว้ใส่ย่างอยู่ครับ รอบดึก
งานให้คนนี่แหละล่ะ
จ้า
บ่บ่หนาเด้พอเนาะ
โอเคครับ
คน
เอามา
อื ไว้วิกกี้
พี่แต่จะตุข้ามาฝาก
โอ้ย
เว้ย ตามรอบก่อน
แขนคอไปได้
เออของทีมมึงอะ
ข้อครับ
จัดไป
แต่ทุกครั้งเอาละหมดจอเด้
จะฮอตปาก
ดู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 
เยี่ยมนี่นั่งคนอีกกีตาร์แน่
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแน่เปิดเบิ่งได้หนังโป๊กรางวัลนี่ก็ได้
มันอุตส่าห์ควบคุมไว้ของผู้เดียวมันละเด้นี่มันบ่จัดให้ผู้อื่นบอกโอเคโอเคโอเค
ตั้งใจบ่นี่แม่
บ้านอยู่แสนไกล
เยี่ยมนี่นั่งคนดีกีตาร์
แต่หัวใจยังไปถึง
เอาดิซูมออกไกลๆเลยนะครับตอนนี้
แต่ยังฟังถึง
เอาซูมออกไกลๆเลยครับตอนนี้
ยังเขา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหันหนาวมากันนะ
เดี๋ยวมีแฟนคลับ
จิตใจของคนบ้าน
นั่นล่ะ
เข่าแขวเฮียโอ้
ว่างว่างคุย
พัฒนาบ้าน
มาครับมา
อยู่ดีกว่าเดิม
ไอ้ล่ะ
ทีวีสั้น
โอ้ยไอ้เพิ่นกิน
หมอตามรอบ ยังยังยังหมอตามรอบไปตามรอบ
เอาสั่นก็ต้องหวานหลาย
โอเค
มาละมาละ
แล้วพี่ย่านเมียบ่อยู่นี่
อันกินเขาก็ต้องกินหลาย
เออ
ไม่อยากได้อะไรตอนกินครับ
บ่ครับ ใครอยู่เมีย
เมียนะครับวันเมีย
บ่ครับ
ครับเมียวันเมีย
โอ้ย เมียมักมวนบัดนี้อย่าไปย่านหยังพี่ เออให้ผมเมื่อส่งอยู่บ่ เดี๋ยวผมจะไปส่งบ้านอ้ายเดี๋ยวผมจะไปส่งพี่พีทอีกผู้หนึงเทียหนึงนะ
แต่บางทุกปัญญาค่ายหากินกับบ่มุมบ่อิ่ม
โอ้แน่นอนครับอาทิตย์นี้
ผู้บ่าวผู้สาวนี้เขา
บ่
เหลือแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยแต่แต่ตาแต่คอย
ต้องหัวจุ่มกันเนี่ยมันยังมวนไหมเออ
โอ้ยเสียหวานเลย
ว้าวนั่นแหละ
โอ้ย
เอาโซ่ก่อนโซ่แขววางก่อนอ่า อ่าเนื้อมีโยก
จังหน่อยเลย
โอ้ได้ฟิวแล้วที่นี่
ไป
อ่า
หัวใจผู้โชค
บ้อนไง
น่ะจัดให้พี่สั้นก่อนจัดให้พี่สั้นก่อนอ่า
เด็กกูเบิ่งกันเลย
ดีๆกัน
บอบอพอใจผู้โซ่ก่อนยังเดๆดอก
หน่อยนึงเลยหัวใจดีๆไหม
บ่
บอบอเบิ่งทีมงานผมก่อนครับตอนนี้นี่ครับคือการใจใส่ในการทำอาหารนี่นี่ลุงครับดาวลุงอยู่นี่
วนมึงกันนะ
อ่า
ก็คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงตลอดคือใช้
มันจะไหม้ดิ
ใช้เวลาความอดทนของเราก็คือพลิกไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยพยายามอย่า อย่าให้มันไหม้ข้างเดียวครับ
ใส่หยังแน่ตอนนี้เขากี้เขานี่
ตอนนี้เมนูของเราก็คือมีแค่ข้าวข้าวเหนียวเปล่าๆครับแต่เราใช้ไม้ที่เสียบตรงกลางนี่ก็คือเป็นอ้อยครับ
ลำอ้อยครับลำอ้อย
ใช้น้ำอ้อยที่ละลายด้วยถ่านไฟให้มันแตก
ที่หอมเลยเนาะ
ให้เป็นกลิ่นหอมของอ้อยครับผม
ลำมันไอ้มันหย่ำจังไหวเด้อลำมัน เดี๋ยวหันหันถามมาทางนี้นะหันมาเบิ่งหำกันนะ
เป็นไงคะโคกี้เป็นจะได้ซื้อไหมคะ
บ่รู้ครับ
ก็เป็นแบบนั้น มันก็สุกแบบนั้น
เห็นคือหำมันเลยอยู่นี่
ก็เป็นนั่นย่าๆโค้งๆไงปิดมา
อ่าความสามารถเออความสามารถของน้องเขาครับได้ซ้ำนี่ก่อนหนึ่งหมุนบ่ได้หมุนมันสิมันสิเบี้ยวเด้
อยู่ใต้กูเด่น
เอาทายจะสิได้ลอง
เอาปากหุบเขาในปากนั่นเอออย่าเฮ็ดน้ำเลลงไหนเออ
เขาสิได้มาว่าเออพี่พี่อะไรเขาสิทักมาเด้
วางใส่ไม่ก็ได้ดอก
เอาพี่สั้นขอคือพ่อใหาย
เราจะฟังเพลงต่อไปครับพี่สันขอเพลงยังเมื่อกี้นี่
หัวใจผู้โชคครับ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมัน
บ่ปวดแขนเป็นอันเดียว
โอ้ยมีสองตัวเอาสางใส่กัน
เดี๋ยวปิดเปิดเลยมาเปิดขากล่องไอไว้
ไปดอกแบบนั้น
พากันเอากันแขมึงแน่แขมึงแน่ไปอย่างมากนะแขมึงแน่มาสั่นเพิ่นนี่
ดือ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 ดึง
ฟาดมันเด็ด
หัวใจผู้สู้ขึ้นวางไหนสอกก่อนเออ
บ่บ่เขากี้เขาอยู่เบิ่งเนี่ยมันเฮ็ดหยังมา
เออน้องเขาดูแลดีอยู่แล้วไอ้ควบคุมแล้วบ่มีบิดผิวน้องเขานะ
มันลูกอะไร
อ่าแสบอยู่แล้ว มาบ่ต้องไอซิมก่อนหมูเดี๋ยวที่คืนให้เด้อเพียงเยอะเห็นไปเดี๋ยวสิร้องให้
เอาเอา
ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า
แล้วบอกบอกเนาะ
ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเวอร์น้องเน่พี่รักกลมเดียนนี่เกียวเกียวมีอารมณ์ครับ
เกี่ยวเกี่ยวร้องเพลง
อยากโอ้ตะดะ
ความเหงาความเศร้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะแล้ววันนี้
ตลอดไป
แก้วนั่นเป็นยก
ไข่บองเขาจียัดใส่แก้วบองครับ
ได้ฟังเราได้อยู่เพียง
ใช่
นึกแล้วต่อกันได้ไหมเพื่อน
โอ้นี่แหละครับ ตามรอบเลยแม่ตู่ไหม
เกี่ยวผมเนี่ย
เขาข่อยก็บ่ได้ว่าเจ้าเด้ล่ะ
โอเค โอเค
มันเรียกเรียกสายสายเรียกสายสายเดียวสิเพื่อน
ข่อยค้าคุยอยู่
บอก
นั่งก็ได้เพื่อน
เอ๊ะจำหอดป่ายเลยว่าที่นี่
นู่ของนู่ เอาให้ให้น้องเล่าก่อน
ผมเมาแล้วผมเมาแล้วผมเมาแล้ว
นานมาความบอกพี่สั้นพี่สั้นพี่สั้น
แม่ที่ให้แม่ที่ให้
น้ำเสีย
แม่บ่ให้ดอกแม่นอนหลับแล้ว
เมาแล้วแม่ให้เด้
เอาให้นู่รอบ
เมียนี่มันเมีย
ถ้านู่น
เออ
นะ
แม่
มันก็บอกได้ดีครับแกว่า
มีแต่ไอ้เล่าล่ะมีอะไรครับ
นี่รอบไปทางนี้
มา เดี๋ยวจะไปกี้แค่นออกสั่น
เอ๊ะไปกี้อีกแล้วโอ้ใส่แก้วบองแล้วก็สิไปกี้ต่อครับ
ขอเฮ็ดได้
เนื้อดิ
ได้ได้
ต้อง
บอกมันมันเป็นของอันหนาที่น้องเขาเด้อย่าเป็นแย่งช็อตน้องเขาเด้เออโอเคครับ
เอานู่
เขาจีนเดี๋ยวครับกินอยู่กินอยู่เดี๋ยวทายน้องเขาให้มันจบคลิปก่อน
ต้องเขาเนื้อยักหน่อย
เอาทาทา
ช่วงนี้เราก็เริ่ม
โอเคครับผม
ข้าวจี่เราภายนอกเรามองดูก็
แต่ยัดใส่แก้วบอง
กรุบกรอบแล้วครับ
โอเคครับ
แต่เราจะใส่เป็นเหมือนถ้า
มันบ่ค่าหันรถ
จะใส่
รถมันค่าผมเดี๋ยวรถไถมาลาก
ซอสพริกอะไรมายองเนสมาแต่
โอ้หิวโอ้สมองลงไปเว้ย
แค่นี้ค่า
ตอนนี้เขายัดใส่เขาจี
เรามากินแบบบ้านๆครับ ก็คือเราแจ่วบองครับผมข้าว
ไม่เขาไม่เขานี่ใส่ไม้จากปลาอ้อยข้างๆหลังเลยครับ
อ้อยครับผม
ครับผม
ภายนอกอาจจะมองดูดำๆแต่ข้างในขาวโบ๊ะเลยครับ
โอ้เซฟมาห้าสิบใช่ไหม
เราที่ไฟเลยนี่
โอ้ยเดี๋ยวมาแย่งน่ะพากันรู้ไรวะ
เราที่ผมครับ
คิดว่าเธอนั้นคงไม่ลำบาก
สองนิ้วสองนิ้ว
หากไม่มี
นี่
แต่สักคน
โอ้คะแนน
มันสับสน
สาวสิว่าถามหาว่านี่ไอ้เบานี่
เจ็บใจจน
เออมีดอกไม้ให้พร้อม
ทนไม่ไหว
เดี๋ยวเราจะซูมเอาลูกคุมขนจากผู้ดังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ให้เท่าไหร่
ผมมาผมมาเนื้อเรื่องมันเปื่อยๆเลย
พลังเสียงมาจากหูดังนะครับแต่เพิ่งไปถ่ายแห้งไหล เขาเขารักอายครับ
เออรักอายอยู่ตอนนี้อ่า
เด้ไอ้คนกินเบียร์ก็เลยกระบอก
เฮ้ยเด็ไปดิเดมันสับสน
นูค่ะ แก้วใครแก้วใคร
แก้วผมแก้วผม
มา
มาเรามา
หากไม่มี แต่สักคน
แต่พอ
อ่า
มันสับสนเจ็บใจจนทนไม่ไหว
ไหวแล้วหมดแดงกันมันขั้นเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
แล้วเขาขึ้นเขาจี้ยัดใส่ เขาจี้ยัดใส่ให้พี่ซิมก่อน
เอาเนี่ย
นี่ยังตอนนี้มันจะยาก
ลูกพี่ลูกพี่เมาแล้วครับรถเมื่อฮอดบ้านเด้อนั่น
เกิน.